ที่ว่าธิดาข้าวฟ่างธิดาข้าวฟ่างอัดกับพรปู่วินพรปู่วินจากไขสีพรปู่วินจากไขสีธิดาข้าวฟ่างถือว่าเป็นเรือเจ้าบ้านเรือเจ้าท่าเรือเจ้าถิ่นจากท่าสะอาดล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเป็นธิดาข้าวฟ่างล่องน้ำน้ำเงินเป็นพรปู่วินนะครับอัดกันมาบดกันมาบี้กันมาแล้ว
เอาละเว้ยตามฝ่ายตามเบียดตามบี้ตามฝ่ายตามบี้แล้วทางด้านธิดาข้าวฟ่างว่าแล้วร่องน้ำแดงนะครับจะเบียดทางด้านพรปู่วินได้ไม่ได้เพราะว่าพรปู่วินร่องน้ำแดงมาวันนี้ไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้วธิดาข้าวฟ่างจะหยุดความแรงของทางด้านพรปู่วินได้ไม่ได้ได้ไม่ได้หนีแล้วธิดาข้าวฟ่างเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มขยี้หนีขึ้นมาแล้ว
เอาละเว้ยพรปูวินได้เปรียบในเน็ตจี้กันขึ้นมาอยู่ธิดาข้าวฟ่างกดแรงกดแรงกดแรงได้เลยไหมพรปูวินกดแรงกดแรงได้เปรียบในจี้ขึ้นมาอยู่พรปูวินจี้ขึ้นมา
เอาละโวยอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจะถึงเส้นชัยหัวเรือกลับมาพันกลับมาผูกกลับมาถูกกันเอามาถูกกันแล้วเท่ากันแล้วหัวเรือพรปู่วินกับข้าวฟ่างธิดาข้าวฟ่างไล่อัดกับทางด้านพรปู่วินดูด้วยสายตาพรปู่วินเริ่มจะกดไปผายผายแหลงแสงผายแหลงแสงแต่ยังไม่ห่างผายแหลงแสงแต่ยังไม่ห่างแต่ว่าธิดาข้าวฟ่างไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ไม่ท้อไม่แท้อัดเข้ามาอัดเข้ามาบี้มาจะทันแล้วจ้า
เอาละทันไม่ทันนะครับทางด้านพรปู่วินร่องน้ำน้ำเงินมองดูด้านข้างแล้วเว้ยเฮ้ยธิดาข้าวฟ่างนี่ว่าเริ่มแซงแล้วเบียดเริ่มบี้พยายามจะหนีแล้ว
ปูเวียน
ข้าวฟ่าง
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 เข้าเส้นชัย
เส้นชัย